ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องป้าหลานชวนชิมนะคะ วันนี้วันที่ 30 มกรานะคะ 2568 นะคะ วันนี้ก็มาขายปูนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แต่งตัวสวยไหมคะนี่ เป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อันเนี้ย เอาหมวยฮองเฮาฮองเฮา เดี๋ยวมาดูฮองเฮาขายปูนะคะ วันนี้จะขายดีขนาดไหนนะคะ แล้วก็วันนี้มีพิธีแห่มังกรใช่ไหมรอบเมืองนครสวรรค์ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายแล้วไปดูกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไป
โอเคนะครับลูกค้าเข้าร้านแล้ว
น้ำจิ้มอยู่ด้านในแล้วนะคะ ข้าวเหนียวร้านไส้ทอด
ข้าวเหนียวร้านไส้เลยนะครับ
ไปแบ่งเขามาขายได้ป่าวะจะได้ไม่ต้องเดิน
ได้
60 บาทค่ะ
อันนี้มาเป็นสไตล์แบบฮองเฮานะครับ
สวัสดีค่ะยังไงเปิดคลิปยัง
ดูแล้ว ก็เปิดไปแล้วอ่ะ นะครับเดี๋ยวให้ดูวิธีตอนย่างนะครับ ตอนย่างของมันปูนะครับก็จะนำมันปูแท้ๆนะครับ ได้แล้วครับพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะ ข้าวเหนียวนี่ผมไปซื้อมาร้านไส้ห่อละ10นะพี่ ผมก็ไม่ได้เอาอะไรนะ <laughs> ไปแบ่งเขามาด้วย ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า
มาดูหน่อยได้ปะ
ฮะ
ไฟไม่ได้ออกเอาวะออกไม่ได้แล้ว
ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาเลยจ้า ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้าตอนนี้เรากำลังเตรียมของอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มาสายนะครับวันนี้ วันที่31แล้วนะครับผม31มกรานะครับ2568นะ วันนี้ก็เหลืออีก3คืนสุดท้ายนะครับผม ก็จะปิดงานแล้ว
สามคืนสุดท้าย เนาะ
นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาใส่อ่องมันปูย่างเข้าไปนะครับก็จะประมาณนี้ จะอยู่ในเตา
เมนูปูนาด้านนี้เลยจ้า ไปเลือกไปดูกันก่อนได้นะคะ
ปูแบบเป็นกระปุกนะครับจะเห็นที่เห็นทางด้านโน้นนะครับ
ปูนาแท้ๆอยู่ด้านนี้เลยจ้า
และที่ต่อมาขวามือก็จะเป็นปูดองน้ำปลา ก็มียำปูนะครับยำปูก็จะอยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็จะมีกุ้งทอดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวสดนะครับน้ำมะพร้าวแท้ๆนะครับผม เดี๋ยวดูกันครับวันนี้คนจะเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ครับลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ขยับกระทะนะครับจะทอดกุ้งเต้น
พี่ออกได้แล้วแป๊บนึงนะ เอาชุดหนึ่งใช่ไหมพี่
ดูก่อนได้นะคะปูนาเลยจ้า
ฮะ ส่งยังไง ใช่ขายเป็นชุดแล้ว60 บาท 60สแกนไม่แค่50พอ ใช่ อุ้ย
ไม่ได้ขายได้ขายในค่าย ขายในค่ายไง นี่ก็ไม่เท่าไหร่แล้วทำท่าเหมือนจะแบบเวอร์ว่าอลังการ ก็อยู่5 6
ขอบคุณนะคะ
คนนเยอะมากเลยครับวันนี้จะเป็นวันแห่กลางคืนนะครับ คนก็จะเยอะประมาณนี้นะครับ
จ้าชุดละ60 บาทค่ะ
ใช่ครับ เป็นไข่มัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดู
เป็นมันของมันนี่แหละครับ มันปู ใช่ครับ รับประกันมันแท้ครับ
ของหนูของใหม่ของสด อันนี้เป็นยำปูนาดองค่ะ
จะขายอยู่ประจำถนนคนเดินครับผม
ได้ค่ะ
ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาเลยจ้า อันเป็นยำโบราณเนี่ยอร่อย
60 บาทเหมือนกัน
เป็นปูดองน้ำปลานะครับเค็มพอดี เฮ้ยถอยทำไมถอย
ตักมันปูมาดิเดี๋ยวอยาก
นี่นี่นี่
ช้อนมีค่ะ ขอบคุณนะคะ เมนูปูนาด้านนี้เลยจ้าไปเลือกไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเลือกดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยว10 บาท 10 บาท ไปซื้อเข้ามา หมูไม่ของหมูเองค่ะยกเป็นกุ้ง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่ ถนนคนเดินนะครับ ราคาเดิมเลยจ้า
ในราคาแค่100เดียวนะครับ3ห่อในราคาแค่100 บาทนะครับสำหรับ
ไปยกให้เลย
นี้เอามาเติมเพิ่มแล้วนะครับแล้วหมดสต็อกแล้วด้วยนะครับพรุ่งนี้ไม่มีนะครับพรุ่งนี้ก็ยังได้ต่อเป็นห่อละ100เหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจ
นะครับคนลูกค้าเราก็เข้าเรื่อยๆนะครับ
รส
วันนี้ก็จะมีแห่สิงโตนะครับ
รสต้มยำนะครับ
สิงโตมังกรนะครับปากน้ำโพ
รสลาบรส
ไปไหนดีคะพี่น้ำจิ้มอยู่ด้านในนะคะ
ทอดนะครับเดินเข้ามา
พี่ขอเรียกไป20บ้างเด็ก พี่สาวสุดสวย
กรอบนะครับที่จะจัดโปรโมชั่น
ขอ200เลย
อยู่ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับตอนนี้โปรโมชั่น
โบราณนะคะ
นะครับ3ห่อ100เท่านั้น
พี่เราตังทอนแป๊บนึงนะ
ดูก่อนได้นะคะ
ของเรานะครับใครที่สนใจที่เราในส่วนของ
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ
60ค่ะพี่60 บาท
งานตรุษจีนนะครับประเพณีปากน้ำโพนะครับผม
พี่ตั้งเหรียญไปก่อนเลยรอนาน
ดูก่อนได้นะครับพี่เมนูปูนาเลยจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ปูนึ่งค่ะมีน้ำจิ้มพร้อมนะคะ
เข้าเรื่อยๆเลยนะครับ
260 บาททุกเมนูเลยค่ะ ดูเพื่อนเฮ้เฮ้ ไปเดินไปดูก่อนได้นะจ๊ะ
คนก็เยอะหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่109นะครับ ปีที่109นะครับ ตรุษจีนปากน้ำโพนะครับผม ได้ครับพี่ได้เลย
ขายได้เลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหมได้ทุกตัวเลยนะครับถ่ายได้เลยนะครับผม ให้ไป20 บาท มังกรก็เดินผ่านร้านนะครับผม ซึ่งร้านเหี่ยวปูนาซิ่งอ่ะ อ่ะ ตรุษจีนปากน้ำโพนะครับผม ก็เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าทุกคนนะคะวันนี้จะเป็นชุดของเด็กๆนะครับเป็นมังกร วันนี้ก็จะเป็นวันแห่กลางคืนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ทำการขายกันต่อนะครับผม ราคาเดิมถนนคนเดินนะครับผม
ไปดูก่อนได้นะคะ อันนี้แบบย่างค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยเนาะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
พี่ยกออกได้เลยค่ะโอเคค่ะ
ย่างก็จะหอมอีกแบบนึง เอาไม่ได้วะ ไม่ลงก่อน
จ้า งาน
งานอีก2 วันครับวันที่2
วันที่สองวันสุดท้ายค่ะ
วันนี้แหกกลางคืนพรุ่งนี้แหกกลางวันครับแล้วก็ปิดงานครับผม ดูก่อนได้นะจ๊ะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า อันนึงมียำมีนะจ๊ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะ จ้า ปากแดงเลยนะไอ้หนุ่ม มีลูกแล้วเหรอ นี่นะมึงหน้าเดียวกันเลยนะลูก
ใครวะ
เพื่อนกูจะส่งนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า อันนึงมียำมีนะจ๊ะ ราคาเดิมเจ้าเดิมถนนคนเดินเลยจ้า ดูก่อนได้นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ อันนึงมียำมีนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะบีแหววปูนาซิ่งทางนี้เลยจ้า ลูกค้าตกใจเลยไง <laughs> ลูกค้ากูมองหน้ากูเลยว่ะ มึงดูเลยอึ้งไปแล้วเนอะ ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า เอา60 บาททุกเมนูเลยนะจ๊ะ ลองก่อนลองก่อน เดี๋ยวเพื่อไม่พอ ข้าวเหนียวมีนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาเลยจ้า นี่นะครับ ลูกค้าก็ลองกันหน้าร้านเลยนะครับ ลองลอง
อ้วนไหม
เป็นไงฟุตตี้ไหมครับ
เป็นไง เดี๋ยวนะแป๊บนึง ได้ไหมอ้วน เดี๋ยว พี่ตอนเท่าไหร่20นะเอารวมกล่องไปเลยก็ได้ค่ะ เอาพี่อันเราเท่าไหร่นะกล่องเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
60 บาททุกเมนูเลยครับ
ไม่เอาแบงค์มาไม่เป็นไร
ดูก่อนได้นะจ๊ะ เอาอะไรดีจ๊ะ ถามได้นะคะ เมนูปูนาเลยจ้า อันหนึ่งมียำมีนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะครับ อร่อยไม่อร่อยนะครับ ดูทางลูกค้าเรา
พอแล้วพอแล้วพอมาแค่
ขอบคุณนะครับเอาเปิดงานกันใหม่อีกแล้ว วันนี้แห่กลางคืนนะครับ
เอาใส่เดียวกันก็ได้
ดูก่อนนะนะจ๊ะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า อันนึงมียำมีนะจ๊ะดูก่อนได้นะคะ เมนูปูนาเลยจ้า คนเดินแบบมากมายนะครับ เยอะมาก แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่แห่กลางคืนนะครับ แห่กลางคืนนะครับผม คนก็เยอะนะครับ มาจากต่างจังหวัดก็มากมายนะครับผม มาวันนี้มาดูกันครับว่าเราจะขายดีกว่าทุกๆวันไหมครับ ทุกเมนูเลย จ้า ดูก่อนได้นะคะปูนาแท้รับประกันมันทุกตัวนะครับ ชิมได้นะพี่ มันปูชิมได้นะครับ อร่อยอร่อยลองสักทีนึง ดูก่อนได้นะจ๊ะเมนูปูนาเลยจ้า อันนึงมียำมีนะคะกุ้งทอดแพละ20 บาทเลยจ้า
นี่เอาปูอ่ะ
เอาปูกับหอยปูกับหอยอย่างอันหนึ่งนึ่งใช่ไหมเอานึ่งใช่ไหม โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหอันทำไมเหลืออย่างเงี้ย หัวไปแล้ว
ปูค่ะ
ไป เอาดองด้วยเอา สรุปแล้วสามอย่างใช่ไหมสามอย่างดองด้วย180 บาทครับ อร่อยจริงอร่อยจริงอ๋อตุ๊กตาเห็นตุ๊กตาไง นี่นี่นี่ นี่ไม่ไปเนี่ยเอานี่เอานี่ป่ะ เอานี่ไหมคะ เอาไหมคะ เอาขนมไหมคะ
เอาหนูน้อง
นะครับ ครับผมพี่ขอบคุณนะครับ โน่นมาแล้วเอาแล้ว ตอนคนด้วย ขอบคุณนะครับ ดูก่อนได้นะจ๊ะสามอย่าง ถูกไหม อันนึงมียำมีนะจ๊ะดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาทางนี้เลยจ้า อ่ะดูก่อนได้นะครับอีแหววปูนาซิง ดูก่อนได้นะจ๊ะ60 บาททุกเมนูเลยจ้า ดูก่อนได้นะคะเมนูปูนาเลยจ้า ปูดองชุดหนึ่งนะครับเอาแบบยำหรือยังไงหรือดองอย่างเดียว ปกติคืออ๋อดองถูกแล้วเขาพูดถูกแล้ว ไม่ปกติคือยำปกติคือดองเออ
ก็ไม่ปกติแล้ว
แต่ตอนเนี้ยแต่พ่อค้าไม่ปกติเต็มร้อยครับผม60 บาททุกเมนูเลยครับลูกค้ามายืนซื้อข้างร้านกันเลยนะครับผม นี่